สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวที่ไหน
ในสองอาร์
เขาใช่ชื่อพิพิธภัณฑ์อะไรนะพ่อจำไม่ได้เหมือนกัน พิพิธภัณฑ์
ไดโนเสาร์เลย
ไดโนเสาร์
สองหนึ่งสอง
<laughs> เหม่อลอยอีกแล้ว
ตัวอะไรนู่น แบล็กอะไร
เอสโอ
วันนี้พาหนูเมย์มาด้วยนะเนี่ย
เอ้า เปลี่ยนพูดอยู่
เอออยากเข้าไปข้างในอ่ะ
อ๋ออ่ะเล่นให้แม่ดูหน่อยเร็ว สองอันเลย อ่า อย่าให้เลอะนะเดี๋ยวพาเข้าข้างในอีกอย่าให้เลอะนะ
ไหน
ไปเลย
มีที่ถ่ายรูปในปากไดโนเสาร์ด้วยนะ
วันนี้เราพาน้องมาเที่ยวด้วยออกทริปด้วยนะเนี่ย มีตัวอะไรคอยาวเนี่ยพันเต
ไปดูฟอสซิล
เตนู่น
ที่เก็บที่เก็บหาฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์
อันนี้ของจริงหรือทำให้ดูเฉยๆทำให้ดูเฉยๆนะ
แม่ไปถ่ายรูปในป่า มีลิงก็มีนั่นไง ใช่ไหม มันเรียกว่าอะไรนะชื่อจริงๆ
เตตัวนั้นชื่ออะไรนู่น
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยแล้ว อ๋อปะปะ ปะเข้าไปข้างในปะ
ไม่ไปถ่ายรูปในไดโนเสาร์แล้ว
ดู
ก็กลัวมัน
ฮะ กลัวเหรอ
นะกลัวมันเข้ามาข้างในดีกว่า
ไป นู่นข้างบนก็มีปะ
แม่ระวังนะเดี๋ยวมีคนใหญ่
ไปเด้อ เอาใส่แมสเลยเอาเอาระวังระวัง เอาไปเลย ซื้อตั๋วก่อน พาหนูเมย์มาด้วย มาเที่ยวกับพี่พันเต
จับตรงนี้จับตรงนี้ก็ได้
ว้าว
ลงยัง
อวกาศแล้วเนี่ย
อันนี้ทางเดิน สำหรับมีรถเข็นเนาะเราต้องมาทางนี้เพราะเรามีน้องมาด้วย
นี่เราอยู่ในอวกาศนะแม่
ครับ ป๋าเดินไป
นี่มืดมืด
อ อวกาศนะเนี่ย เราอยู่ในห้วงอวกาศหรือเปล่าเนี่ยนี่ดาวอะไรนี่ ฮะ
เราเดินไปทางสายทางอวกาศแล้วเราก็ออกมา ตรงเส้นอวกาศกัน อวกาศอยู่ข้างบน
ธรณีวิทยานี่เขาเดินตามรอยเท้านี่
นี่ให้เดินตามรอยเท้าเนี่ยลูก นี่มีรอยเท้านี่
นี่เป็นอุกกาบาตนะเนี่ยคุณเต หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเป็นหินต่างๆ
หินต่างๆ
เข้าไปได้เลย
ไป ชั้นหนึ่งเอ้ยอาคารห้องหนึ่งชั้นสอง
เข้าไปตามรอยเท้าได้เลย นี่แท่นขุดน้ำมัน
นี่ไงมีธรณีวิทยา ฮะ ฮะแวะดูก่อนไหม ฮะ
อ้าว
ว้าว อ่าไหนเราอยู่ไหนโลกของเราอยู่ไหน โลกของเราอยู่ไหนพันเต
นี่ดวงอาทิตย์ คุณจับได้ไหมจับมีดาวพุธ ดาวศุกร์ นี่โลกเราเป็นแบบนี้นะเนี่ยโลกของเราเนี่ย สีนี้ ไหนโลกเห็นโลกของเรายังข้างบนอันไหนโลก
มีห้องภาพยนตร์
เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สามของระบบสุริยะ
โอ้ ย
และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่เราทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เป็นบ้านของมนุษย์ จากอวกาศเราจะเห็นโลกเหมือนลูกหินสีฟ้าเข้ม ที่มีปุยเมฆสีขาว
พุ่งขึ้นมาจากใต้โลกนี้ แล้วก็โผล่มาเป็นภูเขาไฟอย่างนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เป็นหินหินหนืดละลายขึ้นมา
อืม
น่าจะเปิดไฟได้นะชอบค่ะ
นี่เขาเปิดไว้แล้วแหละ
อันนี้เปิดหรือเปล่า กดได้ไหมเนี่ยสีแดงด้วย
ได้
นี่มันไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไม่ได้ลูกอย่ากดนะลูกนะ
นี่ไงเริ่มถึงไดโนเสาร์แล้ว
นี่
เริ่มจากเนี่ยมหายุค พรีแคมเบรียนเนี่ย สิ่งมีชีวิตก็จะมีแบบนี้ ประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านปี
แล้วอยากไปกดอันนู้น
ดูดู กดไม่ได้ลูก
ลูกกดเป็นสีฟ้าอันนี้
นี่เป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต
เนี่ย
แม่ลูกแกไปกดเป็นสีฟ้าปุ่มสีฟ้านะ
มันเป็นปุ่มอะไรล่ะ นี่ เขาฉายไว้แล้วเขาเปิดไว้แล้วลูก
แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันแล้ว
อืม เขาบอกห้ามจับนะ
จับให้ดูเฉย
มีป้ายบอกห้ามจับด้วยนะ
สยามโนซอรัสกัน สยามโนไทรันรัส
อ๋อ ที่เจอที่เมืองไทยเรานะ
อันนี้ภูเวียง ภูเวียงโกซอรัสที่เจอที่บ้านเรา
อืม อืม แต่
อ๋อ
ก็คล้ายๆพวกแบคคิโอซอรัสนั่นแหละเนาะ
เนี่ยสายพันธุ์เดียวกัน
แต่ว่าพอเจอที่ไหนก็ตั้งชื่อ
แพะเหรอ นี่มาถึงคนแล้วนี่ ออสตราโลพิธิคัสเนี่ย เป็น เอฟบางชนิดในแอฟริกาเนี่ยเอฟ ออสตราโลพิธิคัส ต่อมาก็เป็นสกุลโฮโมแล้วนะ โฮโมฮาบิลิส เริ่มคล้ายคนแล้วเนี่ยโฮโมเนี่ย ก็กลายเป็นนี้
Look, the T V show is done. And the T V show.
อ่ะไป พูดอะไรก็ไม่รู้แม่ฟังไม่เข้าใจ
แผนที่เหรอ
สภาพทางธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์ทั่วไปของประเทศไทย
อันนี้ถ้ำ
จึงออกแบบมาจากวิวัฒนาการอันยาวนานสืบเนื่องมาจากวิวัฒนาการทางธรณีวิทยาแปร
ถ้ำแก้ว อ๋อพอกดแล้วไฟก็จะติดภูชี้ฟ้า
อ่า
สัณฐาน โดยเฉพาะการกีดกันของอนุทวีปช้างไทย
แพะเมืองแพร่นี่คืออะไร
และเมืองผีป่ะ
และอินโดจีน
แพร่
ในช่วงต่อระหว่างมหา
แพะเมืองผีเหรอ
อ่า
ยุคพาลีโอโซอิก
ถ้ำเขาหลวงอยู่ตรงนี้
ระดับน้ำทะเลปานกลาง
อืม
อันนี้เป็นอะไรนี่
บริเวณภาคตะวันออก
ภูกระดึงนี่ไง
ที่ราบสูงโคราช
ข้างบนเขาจะเรียบไงภูกระดึง
อย่าจับนะลูกนะ
พ่อเคยไปแล้ว
ต่อเนื่องลงมาจนถึงขอบอ่าวไทยตอนบน ของที่ราบสูง
ไม่มี
เขาปิดหรอมั้ง ไหนอ่ะ
นั่นไงเป็นภาพโฮโฮแกรม นี่ไงไดโนเสาร์
อ๋อไปดูใกล้ๆไหมลูก น่ะเห็นไหม
ภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่
น่ะ
ไดโนเสาร์เซอโรพอดชนิดแรกที่พบในประเทศไทย อายุยุคครีเทเชียสตอนต้นคือเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน เดินด้วยสี่ขา คอยาว หางยาว มีความยาว สิบห้า
ไปไปดูให้ทั่ว
อันนี้เป็นเครื่องมือที่เขาไว้ขุดฟอสซิลเนี่ย
เออ
ภูกุ้มข้าวอำเภอ
ไดโนเสาร์มีวิวัฒนาการชนิดแรกที่พบในประเทศไทย
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เหรอ อ๋อนี่ไงที่เขาเจอนี่ไง
อืม
อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น
ที่กาฬสินธุ์
อันนี้ของจริงป่ะ
คือเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน ป่า
ฟอสซิลของอะไรเนี่ย
เดินด้วยสองทาง
เวโลซิแรปเตอร์
มีความยาวหกเมตร มีปาก
อ๋อนี่ไงเขาจำลองภาพให้ดูนี่
อืม
บรรยากาศ
มีลักษณะเป็นรูปทรงกรวยมีแนวรอบแตกต่างเรียงสลับกันตลอดรอบ
หนูไปภูเขา
มีฟอสซิลแล้ว
ในถ้ำไดโนเสาร์หัวที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ว่าไง เราไปเรียน
ฟอสซิลแล้วเนี่ย
ซากฟอสซิลลูก
เออ
ตัวอะไรมั่งเนี่ยเสือเขี้ยวดาบนี่ไงเจ๊
อันนี้โครงจริงไหมนี่เจ
น่าจะจำลองนะ
สยามไทยแลนด์
เนี่ยนี่โครงกระดูกของอะไรเนี่ย
ตัวนี้ก่อน
จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
เออเขาขอมาเหรอ
น่าจะใช่
นั่นไงเจกระดูกจริงมันอ่ะ
มีรหัสกระดูกจริงนะ
อืม
นี่พวกเลยสองตัวเล็กๆพอกันพอจะเล่นกัน
เจ๊จับมือแม่ไหม แม่บอกอยากมาดูไงลูก แม่ก็พามาแล้วนี่ไง เขาทำขึ้นมาลูกไม่ใช่ของจริง
มันไม่กลัวแต่พวกนี้นะ ทุกคนแต่พวกนี้ กลัว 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 โอ้ยกินนะ โอ้ยกินนะ
มองบนข้างบนหัวมันนู่น หายกลัวแล้วเหรอ
เราเข้ามาในเหมืองแร่แล้วเนี่ย
นี่เหมืองแร่
อ้าว แล้วหนูเมย์จะไปได้ไหมเนี่ย ต้องกดมารับหน่อยสิ
ฮะ
กดลิฟต์มารับหน่อย
หมายถึงอะไร
นี่กดกดเลย
แล้วเราจะไปไหนอะ
ข้ามไปฝั่ง
โซนเหมืองแร่
ปะ อย่างนี้ทำในประเทศไทยเมื่อก่อน
เห็นรถไหม อ่า
รถรถทำงานรถทำงาน
ได้ครับ
รถ
มันมืดเนี่ยโนเมตัว
ปะ อ๋อปะปะไปดูก่อนปะไปดูให้จบแล้วก็ แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ดูให้หมดก่อนลงมาแล้ว
อ่าดูให้หมดเลย
เราไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนด้วยนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกแผ่นดินไหวเหรอ
นี่ธรณีพิบัติแล้ว
อ๋อแผ่นดินไหว
อ่า เจมาดูลูกมาดูภูเขาไฟ
สึนามิตรงนั้นน่ะ
earthquake ก็มีนะเจ เจมาดู earthquake ลูก
อ๋อที่เขาไปกับนู่นไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ค่อยมีอะไรหรอกลูกเนี่ย มีของเล่นให้เล่นน่ะ มีโซนให้เด็กเล่นด้วย ร้องไง หนูเมลินรอพี่ภันเต พี่ภันเตมาเล่น กินให้หมดนะนมอ่ะ วานอำแพงเหรอ จำลอง แบบจำลอง มาหมดแล้ว
นี่ออกทางนี้ก็ได้ไป
มา นี่ออกมาข้างนอกแล้วภันเต
โอ้มีจระเข้ด้วยลูก แต่มีจระเข้ด้วยนะลูก
ปะครับ
ไม่ลึก น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ครับน้ำไม่ค่อยลึก พาพี่บันเตมาเที่ยวเหรอ
นอนก็ไม่นอน
ยะเอ๋
อันนี้มาที่ไหนเนี่ย
ฉันจะ
ต้องต้องบอกว่าอะไรนะ มายังอะไรนะ
มายังพันเอ
พันเต พันเตอะไร
มาแล้วค่ะ
<laughs> หน้าตาง่วงมากเลย